สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Blue Archive นะฮะ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูกันแต่อย่างใดนะฮะ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ นักเรียน ในเกม Blue Archive นะฮะที่น่ารักถูกใจประจำช่อง MellowMae จัดกันไปเลยนะครับ 10 อันดับเต็มๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า 10 อันดับนี้จะมีตัวที่แบบเป็นตัวในดวงใจของเพื่อนๆไหม หรือเพื่อนๆชอบไม่ชอบไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะฮะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันที่อันดับ 10 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 น้องซายะจังนะครับ โดยน้องซายะจังเนี่ยเป็นเด็กอัจฉริยะที่มีเซลล์สมองมากกว่า 84,000 เซลล์อย่างมหาศาลเลยนะฮะ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยสามารถการันตีใบปริญญาถึง 6 ใบ และตัวน้องสายะนะครับมี character ที่ค่อนข้างตัวเล็กน่ารัก บวกกับนิสัยที่ดูแล้วน่าจะค่อนข้างจอมซนนะฮะและชอบสร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย เราเลยเดาได้ว่าน้องเนี่ย น่าจะต้องชอบเผลอทำอะไรโก๊ะๆให้เหมาะกับ character แล้วน่าจะต้องดูน่ารักมากอย่างแน่นอนนะฮะ พร้อมกับที่ตัวน้องเนี่ยมีหูที่เป็นเอกลักษณ์และมีสีผมเนี่ย <coughs> ที่ค่อนข้างสะดุดตา ผมเลยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะฮะทั้งความอัจฉริยะและความน่ารัก พร้อมถึงความซุ่มซ่ามและความโก๊ะของน้อง ทำให้น้องเนี่ยเข้ามาติดเป็นอันดับ 10 ในดวงใจของช่องเราเลยนะฮะ อันดับที่ 9 อาคาริจัง สาวน้อยกินเก่งผู้กวาดรางวัลแข่งขันกินมาแล้วมากมายนะฮะ แต่ด้วยรูปร่างของน้องเนี่ยดูจะผิดกับ character ที่ค่อนข้างกินเก่งไปมากพอสมควรเลย ไม่รู้ว่ากินเก่งขนาดนี้เนี่ยเอาไปโตตรงไหนหมดนะฮะ แต่ว่า ด้วยตัวของน้องอาคาริจังเนี่ยไม่ใช่แค่ความกินเก่งนะที่ทำให้น้องเข้ามาติดเป็นอันดับ 9 ของเราได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องยังมีความอ่อนโยนจิตใจดี แต่ด้วย character เนี่ยบางทีก็มีมุมที่ดูร้ายๆดุๆ สมกับเป็นอันธพาลอยู่บ้าง อาจจะดูผิดกับ character ที่ดูเป็นสาวสวยผมทอง ทำให้ผมรู้สึกประทับใจที่ว่าเป็นทั้งคนอ่อนโยน และก็มีมุมที่ถ้าเกิดจะเอาจริงก็พร้อมเสมอนะฮะทำให้น้องเนี่ยได้ใจผมไปเข้ามาติดเป็นอันดับ 9 ในช่องของเราไปนะฮะ อันดับที่ 8 คายโยโกะตันนะครับ น้องคายโยโกะเนี่ยอยู่ในหน่วย รับจ้างสารพัดนะ หรือจริงๆจะเรียกว่า <laughs> จับฉ่ายก็ได้นะฮะ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องเลยก็คือ character ที่ค่อนข้างจะออกไปแนวดูเป็นสาวพังนะฮะ ทำให้ ในตัวละครตัวนี้ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าน้องอาจจะดูเป็นคนร้ายๆหรือนิสัยไม่ดีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ น้องคายโยตันเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับเรื่องที่ไม่ดีเลย เป็นคนที่มีจิตใจดีนะฮะ ถ้าทุกคนได้เล่นใน story คงจะทราบแล้ว พอเรายิ่งเล่นเนี่ยเราได้รู้จักน้องว่าเข้าไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยอยากรู้จัก อยากค้นหา อยากจะสร้างมิตรภาพนะครับ จากการที่เธอเลือกที่จะนิ่งเงียบเนี่ย ถ้าเราได้ลองเปิดใจให้น้องนะ ได้กล้าที่จะออกมาเผชิญเนี่ย ผมว่าน้องจะต้องเปลี่ยนไปในทางที่น่ารัก แล้วก็พร้อมจะเปิดใจให้กับทุกคนแน่นอนครับ ด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นคนดีแต่เงียบและไม่แสดงออกให้ใครเห็นเนี่ยทำให้น้องสามารถเข้ามาคว้าอันดับ 8 ในช่องของเราในตอนนี้ อันดับที่ 7
はい、便利屋68の陸八間です。
อารุ เด็กสาวผู้ตั้งตนเป็นหัวหน้าของหน่วยรับจ้างสารพัด เธอเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะให้ทุกคนมองเธอเป็นอันธพาลสาวสุดเท่ และยังแอบทำธุรกิจสีเทาด้วยนะ แบบไม่สนใจใครทั้งนั้น แต่จริงๆแล้วในความสมบูรณ์แบบหรือหลงตัวเองของเธอเนี่ย จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่มีความติ๊งต้อง <laughs> ที่ไม่ว่าใครๆเห็นเนี่ยก็ต้องตกหลุมรักในทันทีแน่นอนนะฮะ สรุปก็คือซึนเดเระถูกใจใช่เลยสไตล์ MellowMae นะฮะ อันดับที่ 6 เอมิ เด็กสาวชมรมลี้ลับ เธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อย ชอบยืนเหม่อลอยนะฮะ หรือจะเรียกว่าเด็กเอ๋อก็ได้ แต่ทางตรงข้ามเธอเป็นคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก และน้องเอมิเนี่ยถ้าจะไม่พูดเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ก็คือ character design เนี่ย ขอบอกเลยว่าทำออกมาได้ถูกใจใช่เลยช่อง MellowMae มากๆนะฮะ อันดับที่ 5 ฮาซึมิเซนไปนะฮะ นักเรียนสาวผู้ชาญฉลาดและเยือกเย็น แต่ในความรู้สึกแรกเนี่ยที่ผมได้เห็นนะ ผมรู้สึกเหมือนเธอเนี่ย เป็นรุ่นพี่ม.6 ส่วนผมเนี่ย เป็นรุ่นน้องม.4 ตัวเธอเนี่ยค่อนข้างช่างจะอยู่สูงเกินกว่าที่ตัวของผมเนี่ยจะเอื้อมไปถึงเหลือเกิน แต่แล้วนะฮะโชคชะตา ก็ได้แจกฮาซึมิเซนไปให้เข้ามาอยู่ใน ID ของเรานั่นเองนะ อันดับที่ 4 ชิเซจังนะฮะ โอนิสาวที่มาพร้อมกับระเบิดเพลิงสีฟ้าที่ดูผิดกับ character น่ารักเรียบร้อยใสๆนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็แอบแฝงไปด้วยความลึกลับ น่าค้นหาอยู่ในตัวของน้องนะฮะ ซึ่งตัวของน้องเนี่ยเป็นเด็กเรียบง่ายที่หลงใหลในวัฒนธรรมดั้งเดิมและกลอนไฮกุ แค่ฟังก็รู้สึกสัมผัสได้นะถึงกลิ่นอายของสาวเกียวโต และตั้งแต่ที่ผมเล่นเนี่ยจนได้ภาพ Live 2D ของน้องมาเนี่ย หัวใจของผมก็เหมือนถูกกระชากออกไปทันที อันดับที่ 3 ชุน ผู้ฝึกสอนชมรมดูแลวินัยแห่งสวนต้นบ๊วย ชุนเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน เป็นที่รักของผู้อื่น ด้วยความรักที่ดูเป็นผู้ใหญ่และความอาราอาร่าของเธอเนี่ย อย่าได้ริอาจถามอายุของเธอนะฮะ ในมุมมองของผม ถ้าให้ผมมองชุนเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าวันไหนที่ผมท้อแท้ เธอจะต้องเป็นผู้หญิงที่ให้คำปรึกษาที่ดี คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง และจะช่วยเหลือให้คุณสามารถลุกขึ้นสู้ต่อได้อย่างแน่นอน อันดับที่ 2 โนโนมิ คุณหนูผู้แสนอ่อนโยนและเรียบร้อย เธอเป็นผู้หญิงที่ชอบช่วยเหลือดูแลผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ย จะทำอย่างเต็มที่และจริงจังอยู่ตลอดนะฮะ ทำให้ตัวผมเนี่ย ไม่อยากคิดเลยว่า ถ้าได้เธอมาเป็นแฟนเนี่ย จะต้องรู้สึกอบอุ่นอย่างแน่นอน และเธอคงจะคอยดูแลเราเป็นอย่างดี แต่ก็ใช่แหละ <laughs> ก็เธอเป็นลูกคุณหนูนี่นะ อันดับที่ 1 ฮารุนะตัน หัวหน้าชมรมนักชิมอาหารเจ้าเสน่ห์ ขวัญใจอันดับหนึ่งของ MellowMae เลยนะครับ คงไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะว่าเธอเป็นเมนของผมเลย ด้วยความเรียบหรูและดูดีทำให้ผมหลงเธอตั้งแต่แรกเห็นแล้ว และถ้าได้ผมนะ ได้ฮารุนะตันมาเป็นแฟนแล้วก็ไม่ว่าจะ1ล้าน2ล้านหรือว่า100ล้านเนี่ย ผมก็พร้อมจะพาเธอไปชิมให้มันครบทุกร้านเลย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะกับ 10 อันดับนักเรียนในดวงใจของช่อง MellowMae นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวที่ชอบก็อย่างที่ผมบอกอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะครับว่าตัวไหนที่เป็นตัวในดวงใจเพื่อนๆนะ แต่วันนี้ถ้าชอบจริงๆเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ